รักทุกท่านคิดถึงทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยตลอดไป สาธุ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่พามาเบิ่งหอย หอย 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 หอยเชอรี่สีทอง ทอง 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 ให้ผักบุ้งไปนี่ครับ เบิ่งดูล่ะนี่ กินส่ำใดนี่ โอ้ สะออน กินแบบบ่ฮู้จักอิ่มเลยครับ นี่ครับ พี่น้องมาเบิ่ง กินโหด กินคัก กินดี อยากให้หอยบ่ตายเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำหยดเด้อครับ กลายเป็นระบบน้ำหยด เบิ่งไข่บัดนี้ ไข่ก็เริ่มแตกแล้วพี่น้อง หอย ตัวน้อยก็บ่น้อยหน้าพี่น้อง กินดีคักคือกัน กินคักกินแน่ ให้เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ ใครอยากได้ไปเลี้ยงก็คู่ละ 20 ครับพี่น้อง แบ่งปันให้กิน ให้กันไปเลี้ยงนะครับ เลี้ยงง่ายครับ เป็นอาชีพเสริมได้เนาะ นี่เลี้ยงมาเองครับ นี่ครับ แบ่งปันครับ คู่ละ 20 สนใจติดต่อใต้ลิงก์ไว้เลยครับ ผู้สิโทรมา 0958969580 ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันใหม่นะครับเด้อ เดี๋ยวไปส่งหอยก่อน สวัสดีครับ